2. สมาธิสัมโพชฌงค์ คำว่าสมาธิสัมโพชฌงค์นี้แปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้คือสมาธิหมายความว่า ผู้ที่จะได้ตรัสรู้มรรคผลนิพพานนั้นต้องมีสมาธิเป็นเหตุใกล้ชิดคือเป็นองค์ประกอบอีกองค์หนึ่ง ซึ่งจะขาดเสียไม่ได้ คำว่าสมาธิแปลและหมายความได้6อย่างคือ 1. สมาธิแปลว่า ทรงจิตไว้โดยชอบหมายความว่า ทรงจิตไว้รักษาจิตไว้ให้อยู่กับรูปนาม ไม่ให้เผลอจากรูปนาม เช่นเวลาเดินจงกรม ก็ให้มีจิตตั้งมั่นอยู่กับเท้าขวาเท้าซ้าย พร้อมทั้งมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ เวลานั่งก็ให้มีจิตตั้งมั่น อยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกโดยมีสติสัมปชัญญะกำกับควบคุมอยู่เป็นนิจเช่นกัน 2. สมาธิแปลว่ายกจิตขึ้นสู่อารมณ์ หมายความว่า ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์สองอย่างคือบัญญัติอารมณ์กับปรมัตถอารมณ์ บัญญัติอารมณ์นั้นเช่นกสิณ10อสุภะ10อนุสติ10เป็นตัวอย่าง ซึ่งเป็นอารมณ์ของสมถกรรมฐาน ผู้ที่เจริญสมถกรรมฐานก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ของกรรมฐานนั้นๆตามอัธยาศัยของตนๆเช่น เวลาเพ่งปฐวีกสิณเอาดินเป็นอารมณ์ ก็ให้ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์คือดินนั้นแล้วบริกรรมว่าดินเป็นต้นจนกว่าจะเป็นสมาธิคือตั้งมั่น ส่วนปรมัตถอารมณ์นั้นเช่นขันธ์ห้าอายตนะ12ธาตุ18เป็นตัวอย่าง ย่อให้สั้นได้แก่รูปนามนั่นเอง ย่อลงมาในเวลาปฏิบัติก็ได้แก่ ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ผู้ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเอารูปนามเป็นอารมณ์ ก็ยกจิตขึ้นสู่อารมณ์คือรูปนามนั้นแล้วภาวนา เห็นลมหายใจเข้าลมหายใจออก เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุด พร้อมทั้งมีสติสัมปชัญญะอยู่ทุกๆขณะ ในขณะที่ภาวนาโดยการกำหนดลมหายใจเข้าลมหายใจออกอยู่นั้น ไม่เผลอจากรูปนามชั่วขณะหนึ่งๆก็จัดเป็นสมาธิได้เรียกว่าขณิกะสมาธิ 3. สมาธิแปลว่ากำลัง เช่นในพละห้า ท่านวางหลักไว้ว่าสมาธิพละคือกำลังสมาธิหมายความว่า สมาธิเป็นกำลังทำให้กล้าหาญเข้มแข็ง ในการปฏิบัติธรรมเพื่อกำจัดกิเลสคือความโลภความโกรธความหลง ให้เหือดแห้งไปจากขันธสันดานของผู้ปฏิบัติ 4. สมาธิแปลว่าธรรมจักร หมายความว่า ล้อคือพระธรรม สำหรับนำบุคคลไปสู่พรหมโลกและพระนิพพาน ดุจเครื่องจักรเครื่องยนต์ของเครื่องบินรถไฟรถยนต์ สำหรับนำคนผู้โดยสารไปสู่สถานที่อันตนปรารถนา เช่นไปสู่ชนบทตำบลอำเภอจังหวัดต่างๆ ตลอดจนไปยังต่างประเทศ รอบโลกเหล่านี้ สมาธิก็ฉันนั้นเป็นบาทของวิปัสสนา สำหรับนำพาผู้ปฏิบัติให้รีบรัดตัดตรงไปสู่มรรคผลนิพพานฉะนั้น 5. สมาธิแปลว่าองค์แห่งปัญญาหมายความว่า สมาธินั้นเป็นองค์ประกอบองค์ที่6ในโพชฌงค์7ประการคือ 1. สติ 2. ธรรมวิจยะ 3. วิริยะ 4. ปีติ 5. ปัสสัทธิ 6. สมาธิ 7. อุเบกขา ถ้าขาดองค์ประกอบคือสมาธินี้ไปเสีย ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ 6. สมาธิแปลว่า ยังจิตและเจตสิกให้ตั้งมั่นหมายความว่า จิตก็ดีเจตสิกที่เกิดขึ้นพร้อมกับจิตก็ดี จะตั้งมั่นอยู่ได้ ต้องอาศัยสมาธิเป็นสำคัญ เพราะสมาธิมีหน้าที่ช่วยประคองจิตเจตสิกให้มั่นคงดำรงอยู่กับรูปนาม ไม่ให้เผลอไม่ให้ออกไปจับอารมณ์ข้างนอก คำว่าสมาธินั้นจำแนกออกเป็น3อย่างก็มี4อย่างก็มี สมาธิ3อย่างนั้นคือ 1. ขณิกะสมาธิสมาธิชั่วขณะ เช่นเวลาเดินจงกรม กำหนดซ้ายย่างขวาย่าง สติกับจิตจับอยู่ที่เท้าซ้ายเท้าขวา ไม่เผลอเรียกว่าเกิดสมาธิขึ้นแล้ว สมาธิอย่างนี้จัดเป็นขณิกะสมาธิ ใช้ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน จึงจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ 2. อุปจารสมาธิสมาธิใกล้จะเป็นฌาน คือเฉียดฌานเข้าไป ทำให้ใจสงบเงียบเกือบจะแน่วแน่ไป สมาธิอย่างนี้ผู้เจริญสมถกรรมฐานต้องการมาก 3. อัปปนาสมาธิสมาธิอันแน่วแน่ คือถึงความสงบเงียบ ถ้าอยู่ในมรรควิถีเป็นมรรคจิตกับผลจิตต่อกัน ถ้าอยู่ในผลวิถีเป็นผลสมาบัติตลอดไป สมาธิอย่างนี้เรียกว่าอัปปนาสมาธิ สมาธิ4อย่างคือ 1. ขณิกะสมาธิ 2. บริกรรมสมาธิเช่นการภาวนาหรือบริกรรมกสิณอย่างใดอย่างหนึ่งมีดินเป็นต้น คือบริกรรมว่าดินดินดังนี้ สมาธิที่เกิดขึ้นเพราะการบริกรรมอย่างนี้เรียกว่าบริกรรมสมาธิ 3. อุปจารสมาธิและ 4. อัปปนาสมาธิ สมาธินั้นโดยองค์ธรรมได้แก่ เอกคตาเจตสิกมีลักษณะคือเครื่องหมาย มีรสคือหน้าที่ มีปัจจุปัฏฐานคือผลปรากฏ มีปทัฏฐานคือเหตุใกล้ที่จะให้เกิดดังนี้คือ 1. อวิกเขปลักขณาสมาธินั้นมีความไม่ฟุ้งซ่านเป็นลักษณะ อธิบายว่า ฟุ้งคือจิตหนีออกไปจับอารมณ์ข้างนอก ซ่านคือจับอารมณ์หลายๆอย่างไม่ยอมหยุด ไม่ยอมนิ่งอยู่ในอารมณ์อันเดียว อุปมาเหมือนกับฝุ่นในเวลารถวิ่งฟุ้งขึ้นไปตรง แล้วแผ่ซ่านปลิวกระจัดกระจายไป ไม่รวมกันเป็นอันเดียวได้ฉะนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงไขความต่อไปอีกว่า อวิสาระลักขณาสมาธินั้นมีความไม่กระจัดกระจายเป็นลักษณะ คือถ้ามีสมาธิแล้วความฟุ้งซ่านก็ไม่มี ความกระจัดกระจายไปจับอารมณ์หลายอย่างก็ไม่มี ทั้งนี้เพราะอำนาจของสมาธิดังนั้น สมาธิจึงมีลักษณะไม่ฟุ้งซ่านไม่กระจัดกระจาย 2. สหชาตานังสัมบินดนรสา สมาธินั้นมีการประมวลมาซึ่ง สหชาตธรรมที่เกิดร่วมกันเป็นกิจ อธิบายว่า ในการบำเพ็ญภาวนานั้นย่อมมีเจตสิกประกอบหลายดวง เจตสิกเหล่านั้นย่อมรวมกันเป็นประดุจหนึ่งว่าเป็นอันเดียวกัน คือเป็นสมาธิแน่วแน่ไม่ดีจิตมั่นอยู่กับรูปกับนาม 3. อุปสมปัจจุปฐานา สมาธินั้นมีความสงบระงับเป็นผลปรากฏ อธิบายว่า จิตเจตสิกสงบดีไม่ฟุ้งซ่านไม่กระสับกระส่าย ไม่กระวนกระวายมีแต่ความสงบเงียบอยู่กับรูปนามอยู่กับพระไตรลักษณ์ 4. สุขปทัฏฐานา มีความสุขเป็นเหตุให้ใกล้ชิดอธิบายว่า สมาธิจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยมีความสุขกายสบายใจก่อน คือเมื่อร่างกายเป็นสุขสบายดีแล้ว สมาธิสามารถเกิดได้ง่ายเกิดได้เร็ว นอกจากนี้สมาธิยังอาศัยเหตุเกิดอีกถึง13อย่างคือ 1. โยนิโสมนสิการ การพิจารณารูปนามโดยอุบายอันแยบคาย คือพิจารณาให้ถึงที่เกิดของรูปนามเช่น เวลาเดิน ให้สติกับจิตจับอยู่ที่เท้าตั้งแต่เริ่มยกกลางยกสุดยก เวลานั่งให้สติกับจิตจับอยู่ที่อาการของลมหายใจเข้าและลมหายใจออกโดยไม่เผลอไม่หลงอย่างนี้เรียกว่าโยนิโสมนสิการ แปลว่าทำให้ถึงที่เกิดของรูปนาม ถ้าทำได้อย่างนี้สมาธิจะดีมากและได้ผลเร็ว 2. พหุลีกาโร ทำให้มากๆคือทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำกลับไปกลับมาอยู่เสมอๆสมาธิจะดีขึ้นโดยลำดับ 3. วัตถุวิสัทกิริยตา ทำวัตถุภายนอกให้สะอาด เช่นกวาดที่อยู่อาศัย ฟอกผ้านุ่งผ้าห่มให้สะอาด และทำวัตถุภายในให้สะอาด คือชำระกายให้สะอาด เช่นอาบน้ำฟอกสบู่ชำระเหงื่อใครให้หมดจดสะอาดเสียก่อน แล้วจึงนั่งกรรมฐาน สมาธิจะเกิดได้เร็ว 4. อินทริยสมัตตปฏิปทาธนา ปรับปรุงอินทรีย์ห้าให้สม่ำเสมอกัน คือให้ศรัทธากับปัญญาเท่าๆกัน ให้วิริยะกับสมาธิเท่าๆกัน ส่วนสตินั้นให้อยู่กลางๆ ดุจนายสารถีควบม้า ฉะนั้นสมาธิจึงจะเกิดขึ้นได้เร็ว และจะดีขึ้นไปโดยลำดับ 5. นิมิตตกุศลตา ฉลาดในการแก้นิมิตคือ เวลานั่งกรรมฐานอยู่นั้นเกิดนิมิตต่างๆขึ้นมา เช่น เห็นพระพุทธรูปเจดีย์ป่าไม้ภูเขาซากศพเหล่านี้เป็นต้น ปรากฏในใจ ก็ให้รีบกำหนด ว่าเห็น หรือกำหนดว่ารู้ จนกว่านิมิตนั้นจะหายไป ถ้าหายไปช้าๆ ก็ให้ผู้ปฏิบัติพึงเข้าใจเถิดว่าขณะนั้น สติสมาธิปัญญาอ่อนไป ควรจะลุกขึ้นเดินจงกรมใหม่ แล้วจึงนั่งกำหนดต่อไปอีก เมื่อทำได้อย่างนี้ สมาธิจะดีขึ้น ญาณก็จะดีตามขึ้นโดยลำดับเช่นกัน ถ้ากำหนดแล้วนิมิตนั้นหายไปโดยเร็ว ให้ผู้ปฏิบัติพึงรู้เถิดว่าขณะนั้นสติสมาธิปัญญาดีขึ้น ควรนั่งกำหนดต่อไปได้ 6. ปคันหนตา ยกจิตในสมัยที่ควรยก เช่น สมัยใดจิตหดหู่ท้อถอย เพราะความเพียรย่อหย่อนเกินไป สมัยนั้นต้องยกจิตขึ้น โดยเจริญ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ ปิติสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ สมาธิจะดีขึ้น 7. นิคันหนตา ข่มจิตในสมัยที่ควรข่ม คือสมัยใดจิตฟุ้งซ่าน สมัยนั้นต้องข่มจิตไม่ด้วยโพชฌงค์3ประการ ตามที่ได้บรรยายมาแล้ว 8. สัมปหังสนตา ให้จิตร่าเริงในสมัยที่ควรให้ร่าเริง คือในสมัยใดจิตหมดความแช่มชื่นยินดี หมดความเพลิดเพลินเพราะปัญญาน้อย หรือเพราะไม่ได้ความสุขอันเกิดแต่ความสงบ สมัยนั้นพึงยังจิตให้สังเวช พิจารณาสังเวคหวัตถุ แปลว่าวัตถุอันเป็นที่ตั้งแห่งความสังเวชสลดใจ มีอยู่8อย่าง มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ทุกข์ในอบายเป็นต้น แม้การยังความเลื่อมใสให้เกิดขึ้น โดยระลึกถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย ก็เรียกว่า ยังจิตให้ร่าเริงในสมัยที่ควรร่าเริง 9. อธิเปกขตา วางเฉยในสมัยที่ควรวางเฉย คือสมัยใดจิตอาศัยสัมมาปฏิบัติไม่หดหู่ไม่ฟุ้งซ่าน มีแต่ความแช่มชื่น เป็นไปสม่ำเสมอดำเนินไปสู่ทางแห่งความสงบ สมัยนั้นโยคีบุคคล ไม่ต้องขวนขวายพยายามในการยกการข่มและให้ร่าเริง เปรียบเหมือนนายสารถีวางเฉยในม้าคู่ที่วิ่งไปอย่างสม่ำเสมอในถนนเรียบๆฉะนั้น เมื่อปฏิบัติได้อย่างนี้สมาธิสัมโพชฌงค์ก็จะเกิดขึ้นได้โดยเร็ว 10. อสมาหิตปุคละ ปริวัชนตา เว้นบุคคลผู้มีจิตไม่ตั้งมั่น คือเว้นให้ห่างไกลจากบุคคลผู้มีจิตฟุ้งซ่าน ไม่ปฏิบัติถึงอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ 11. สมาหิตปุคละเสวนตา คบหาสมาคมกับบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่น ที่เข้าไปหาก็ไปคบค้าสมาคมกับบุคคลผู้มีจิตตั้งมั่น ด้วยอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิ 12. ฌานวิโมกขปัจเจเวคณตา พิจารณาฌานและวิโมกขฌานนั้นมีอยู่สองอย่างคือ 1. อารมณูปนิชฌาน เข้าไปเพ่งกสิณ10อสุภะ10อนุสติ10เป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอารมณ์ เพื่อให้ได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานเป็นต้น 2. ลักขณูปนิชฌานเข้าไปเพ่งรูปนามเป็นอารมณ์ เพื่อให้เห็นพระไตรลักษณ์และเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ส่วนวิโมกข์นั้นมีอยู่3อย่างคือ สุญญตวิโมกข์ อนิมิตตวิโมกข์อัปปนิหิตวิโมกข์ ที่มีชื่อต่างๆกันเช่นนี้เพราะอำนาจแห่งพระไตรลักษณ์ปรากฏขึ้นก่อน และจึงได้บรรลุวิโมกข์นั้นๆดังนี้คือ ขณะที่นักปฏิบัติธรรมได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนาญาณเกิดขึ้นไปโดยลำดับจนถึงสัจจานุโลมิกญาณ ในญาณนี้พระไตรลักษณ์จะปรากฏชัดมาก อริยสัจสี่ก็ปรากฏชัด ถ้าอนิจจังปรากฏชัดวิโมกข์นั้นชื่อว่า อนิมิตตวิโมกข์ 2. ถ้าทุกข์ปรากฏชัดวิโมกข์นั้นชื่อว่า อัปปนิหิตวิโมกข์ 3. ถ้าอนัตตาปรากฏชัดวิโมกข์นั้นชื่อว่าสุญญตวิโมกข์ 13. ตถทิมุตตตา น้อมใจไปในอารมณ์นั้น คือตั้งใจกำหนดตามสติปัฏฐานทั้งสี่ได้แก่ กายานุปัสสนาเวทนานุปัสสนา จิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนา ทั้ง13ข้อนี้เป็นเหตุให้สมาธิสัมโพชฌงค์เกิดขึ้น นี้แสดงตามหลักปริยัติผสมกับปฏิบัติ แต่เมื่อจะกล่าวโดยการปฏิบัติล้วนๆแล้วได้แก่ กำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ถ้าผู้ใดได้สติกำหนดอยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกพร้อมด้วยองค์สามแล้วท่านผู้นั้นได้ชื่อว่า กำหนดถูกหมดทั้ง13ข้อ เพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติ จงพยายามเดินจงกรมนั่งกำหนดลมหายใจให้ติดต่อกันไปจริงๆไม่ช้าไม่นานญาณต่างๆก็จะเกิดขึ้นโดยลำดับลำดับ และสมาธิสัมโพชฌงค์ก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเช่นเดียวกัน จนสามารถ ทำให้ผู้นั้นรู้แจ้งแทงตลอดมรรคผลนิพพานได้อย่างแน่นอน ประโยชน์ของสมาธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์นี้มีประโยชน์แก่นักปฏิบัติมากคือ ทำให้จิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์ต่างๆทำให้วิปัสสนาญาณขั้นต่ำขั้นกลางและขั้นสูงเกิดขึ้น ผลสุดท้ายก็เป็นพลวปัจจัยให้ผู้ปฏิบัติได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ข้อนี้มีพระยสกุลบุตรเป็นตัวอย่าง ดังมีประวัติย่อดังต่อไปนี้ พระยสเป็นบุตรเศรษฐีในพระนครพาราณสีมีเรือนสามหลัง สำหรับอยู่ในฤดูทั้งสาม สมัยนั้นเป็นฤดูฝน ยสกุลบุตรอยู่ในปราสาทอันเป็นที่อยู่ในฤดูฝน มีสตรีประโคมดนตรีบำรุงบำเรออยู่ ไม่มีบุรุษเจือปนเลย ในคืนวันหนึ่งยสกุลบุตรนอนหลับก่อน หมู่ชนที่เป็นบริวารหลับต่อภายหลัง มีแสงไฟตามไฟสว่างอยู่ ยสกุลบุตรตื่นขึ้นมาเห็นหมู่ชนที่เป็นบริวาร นอนหลับมีอาการพิกลพิการต่างๆไม่เป็นที่น่าเลื่อมใส ปรากฏแก่ยสกุลบุตรดุจซากศพที่ทิ้งอยู่ในป่าช้า ครั้นยสกุลบุตรได้เห็นแล้วเกิดความสลดใจคิดเบื่อหน่าย จึงเปล่งอุทานขึ้นว่าที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอ สวมรองเท้าแล้วเดินออกจากบ้านไป มุ่งสู่ประตูเมืองเดินตามทางที่จะไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ในเวลานั้นจวนใกล้รุ่ง พระบรมศาสดาเสด็จจงกรมอยู่ในที่แจ้ง ทรงได้ยินเสียงยสกุลบุตรเปล่งอุทานเดินมาในที่ใกล้จึงตรัสเรียกว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้อง เชิญมาที่นี่เถิดเราจะแสดงธรรมแก่ท่าน ยสกุลบุตรได้ยินดังนั้นแล้ว จึงถอดรองเท้าเดินเข้าไปถวายบังคมและนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง พระบรมศาสดาตรัสเทศนาอนุปุพิกถา ฟอกจิตยสกุลบุตรให้ห่างไกลจากความยินดีในกาม แล้วในที่สุดก็ทรงแสดง อริยสัจสี่ ยสกุลบุตรได้เห็นธรรมวิเศษณที่นั่นเอง ภายหลังเจริญวิปัสสนากรรมฐานต่อด้วยความเพียรอันประกอบไปด้วยสมาธิสัมโพชฌงค์เป็นอย่างดีจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ จิตหลุดพ้นจากอาสวะไม่ถือมั่นด้วยอุปาทาน ฝ่ายมารดาของยสกุลบุตรพอรุ่งเช้าขึ้นไปบนเรือนไม่เห็นลูกชาย จึงบอกแก่เศรษฐีผู้เป็นสามีให้ทราบ เศรษฐีใช้ให้คนไปตามหาในทิศทั้งสี่ ส่วนตัวเองก็เที่ยวออกหาด้วย บังเอิญเดินไปในทางที่จะไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ได้เห็นรองเท้าของลูกวางอยู่ที่ตรงนั้นจึงตามเข้าไป เมื่อเศรษฐีเข้าไปถึงแล้ว พระศาสดาได้แสดงพระธรรมเทศนาอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่ ในที่สุดพระธรรมเทศนา เศรษฐีได้ดวงตาเห็นธรรม ทูลสรรเสริญพระบรมศาสดาแล้วแสดงตนเป็นอุบาสกว่า ข้าพระพุทธเจ้าจะถึงพระองค์กับพระธรรมและพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่ง ขอพระองค์ทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้เข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกตลอดชีวิตตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เศรษฐีนั้นได้เป็นอุบาสก อ้างพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะก่อนกว่าชนทั้งปวงในโลก เศรษฐีผู้บิดายังไม่ทราบว่ายสกุลบุตรมีอาสวะสิ้นแล้ว จึงขอให้กลับไปเพื่อให้ชีวิตแก่มารดา เพราะมารดาโศกเศร้าพิไรรำพันมากนัก ภายหลังทราบว่า ยสกุลบุตรมีอาสวะสิ้นแล้ว ไม่ควรที่จะกลับไปครอบครองเรือนบริโภคกามคุณเหมือนแต่ก่อน จึงทูลอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากับยสะเป็นปัจฉาสมณะ ตามเสด็จไปรับบิณฑบาตในตอนเช้า พระองค์ทรงรับด้วยพระอาการนิ่งอยู่ เศรษฐีทราบว่าทรงรับนิมนต์แล้วจึงลุกขึ้นจากที่นั่งถวายอภิวาท กระทำประทักษิณแล้วหลีกไป เมื่อเศรษฐีหลีกไปแล้ว ยสกุลบุตรทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาทรงอนุญาตให้เป็นภิกษุด้วยวาจาว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด ในที่นี้ไม่ได้ตรัสว่าเพื่อจะทำให้ถึงที่สุดทุกข์โดยชอบเพราะฉะนั้นยสะได้ถึงที่สุดทุกข์แล้วคือได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ครั้นเวลาเช้า พระบรมศาสดามีพระยสะเป็นปัจฉาสมณะ ตามเสด็จไปรับบิณฑบาตในเรือนเศรษฐี ได้ทรงแสดงอนุปุพพิกถาและอริยสัจสี่แก่สตรีทั้งสองคือมารดาและภรรยาเก่าของพระยสะ ให้สตรีทั้งสองนั้นได้เห็นธรรมและแสดงตนเป็นอุบาสิกาถึงพระรัตนตรัยเป็นที่ระลึกโดยในหนหลัง สตรีทั้งสองนั้นได้เป็นอุบาสิกาเกิดขึ้นในโลกก่อนกว่าหญิงอื่นทั้งหมด ครั้นเสร็จภัตกิจแล้ว เทศนาสั่งสอนชนทั้งสามแล้วเสด็จกลับไปป่าอิสิปตนมฤคทายวัน การอุปสมบทพระยสะ นับว่าอำนวยประโยชน์สุขให้แก่ชนเป็นอันมาก พระท่านอุปสมบทเพียงองค์เดียว ยังเป็นเหตุชักจูงให้ผู้อื่นเข้ามาอุปสมบทด้วย เช่นสหายของท่านอีก54คน ที่ได้เข้ามาอุปสมบทในพระพุทธศาสนาก็เพราะอาศัยท่าน ท่านได้ช่วยพระบรมศาสดาทำกิจศาสนาตอนปฐมสมโพธิการองค์หนึ่ง เมื่อดำรงอายุพอสมควรแก่การแล้วก็ปรินิพพาน การที่พระยสะได้สิ้นอาสวะกิเลสก็เพราะได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน บำเพ็ญสมาธิสัมโพชฌงค์มาเป็นอย่างดี